เงี้ยอยู่ในในกัมพูชาไปแบบเนี้ยอีกเยอะไหมคะ
គាត់សួរថាចំនួនប្រชากរថៃជាពលរដ្ឋថៃតែធ្វើការនោះដូចនៅកន្លងមកនេះមានច្រើនទៀតអត់
អឺសម្រាប់កម្លាំងសមត្ថកិច្ចយើងខ្ញុំពេញចិត្តសហការរីករាយក្នុងការឲ្យតែដឹងថាមានជនជាតិថៃដែលកំពុងតែចូលទៅខុសច្បាប់ហើយ លួចចូលទៅខុសច្បាប់ហើយធ្វើការងារខុសច្បាប់សមត្ថកិច្ចយើងខ្ញុំនៅតែបន្ត
បាទ បាទ
ជួយចាត់បញ្ជូនមកវិញ
បាទเขาบอกว่าจริงๆเขาไม่ทราบจำนวนแต่ทีเนี้ยขอให้ทางฝ่ายไทยเนี่ยได้ส่งข่าวให้เขาเขาเตรียมกำลังที่จะให้ความร่วมมือของเราเต็มที่ครับ
ค่ะ แล้วยังมีคนไทยอย่างอย่างตอนเนี้ยที่ขอความช่วยเหลือเข้ามามีอีกเยอะไหมคะ
ចំនួនដែលថាថៃសុំការជំនួយនេះមានច្រើនឬអត់
អឺយើង អត់ទាន់ដឹងច្បាស់ទេ
អត់ដឹង อ๋อเขาบอกว่าเขาไม่ทราบชัดเจนจำนวนนะ
បាទ ប៉ុន្តែឲ្យតែមានដឹងថាច្បាស់ព័ត៌មានដឹងច្បាស់មិនថាប្រជាជនថៃឬសមត្ថកិច្ចថៃឬស្ថានទូតថៃ
បាទ
យើងនឹងបញ្ចេញកម្លាំងដើម្បីសហការ ប្រតិបត្តិការដែលរីករាយ
បាទ បាទเขาบอกว่าจริงๆแล้วเขาก็ไม่ทราบจำนวนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าฝ่ายไทยนะไม่ว่าเจ้าหน้าที่หรือไม่ทางประชาชนไทยร้องขอไปเขาพร้อมที่จะจัดกำลังเข้าช่วยเหลือเต็มที่ครับ
ค่ะ ตั้งแต่มีการปราบปรามเยอะขนาดนี้ช่วยกลับมาก็สี่ห้าร้อยคนแล้วเนี่ย มีคนไทยยังพยายามหลบหนีออกไปฝั่งโน้นอีกไหมคะ
បាទគេសួរថាកន្លងមកនេះ
អឺសម្រាប់ខ្ញុំដោយសារខ្ញុំនៅខាងក្នុង
បាទ
ដោយសារខ្ញុំនៅខាងក្នុងអញ្ចឹង ខ្ញុំអ្នកបង្ក្រាបខាងក្នុង
បាទ បាទបាទ
ឲ្យតែខុសច្បាប់គឺចាត់បញ្ជូនមកទាំងអស់
អូបាទ
តែសំខាន់នៅលើភាគីខាង ប្រទេសថៃ
ไทย បាទ
ថាតើមានលួចចេញទៅទៀតអត់
เขาบอกว่าจริงๆของเขาเนี่ยดูแลพื้นที่ชั้นในนะครับไม่ว่าผิดกฎหมายเขาปราบปรามหมดแต่ขอให้ทางจำนวนเนี่ยเขาไม่ทราบนะครับแต่ว่าให้ฝ่ายไทยเนี่ยส่งข่าวไปเนี่ยเขาพร้อมที่ให้ความช่วยเหลือเต็มที่ครับ
នៅ ខាងក្នុងអឺ
ที่เขาพบเบาะแสเนี่ยคนไทยที่ส่วนใหญ่หลบเข้าไปเนี่ยไปช่องทางไหนมากที่สุดเท่าที่เขาตรวจเจออะคะ
បាទ បាទបាទថ្ងៃបាន
វាយើងនៅតាមបណ្ដាព្រំដែនជាប់ព្រំដែនណាជាប់ តាមបណ្ដាព្រំដែនយើងមិន អាចថាខេត្តនេះច្រើនជាងខេត្តនោះច្រើនជាងតតែ តតែវាយកអស់បានយើងដឹងថាចំនួនណា ច្រើនជាង
បាទ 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 បាទ
ឥឡូវវាយកអត់ទាន់អស់យើង មិនដឹងថាចំនួនណាច្រើនជាង
បាទ เขาเขาบอกว่าจริงๆแล้วพื้นที่เนี่ยอ่ะก็คือตามพื้นที่แนวชายแดนเขาก็ไม่อาจระบุได้ว่าเป็นจังหวัดไหนจังหวัดไหน
อืม
ทีนี้ต้องต้องต้องกวาดล้างให้หมดอ่ะเขาถึงจะรู้ว่าออกมาจากไหนเยอะที่สุดครับ
ค่ะ พอใจไหมคะ กับมาตรการที่ตำรวจไทยก็เอาจริงเขาก็เอาจริงเนี่ยพอใจไหมที่เห็นภาพความร่วมมือแบบนี้เกิดขึ้น
បាទ គាត់ថាអាវែង។